วันนี้บี้มาหาปั๊มที่จอดครับ ตอนแรกว่าจะจอดก่อนครับทุกคน แต่ว่า วันนี้ไปลงทรายมาแล้วแบบ ฝุ่นทรายฟุ้งมากนะ ก็เลยเหนียวตัวอยากอาบน้ำครับวันนี้อากาศร้อนด้วยนะ บี้มาทุกคนคิดดูดิ เหลือ1 นาทีสุดท้ายครับ โต1 นาทีนะ ผมมาถึงมาจอดที่นี่คือแบบว่า รู้ว่าปั๊มนี้มันไม่ค่อยเต็มครับเพราะผมขับผ่านบ่อยเนาะมันไม่ค่อยเต็มง่ายๆอ่ะ แล้วผมมี point กับปั๊มเลิฟเนาะทางผ่านมันไม่มีเลยมีแต่ปั๊มเล็กซึ่งมันมีห้องอาบน้ำแต่ต้องเสียตังค์อันนี้คือผมอาบได้ฟรีเพราะผมเติมน้ำมันกับเขาบ่อย คือเหยียบแข่งกับเวลาจริงๆอ่ะนับเป็นแบบวินาทีเลยทุกคนคือแบบ เลี้ยวโค้งเข้ามานี่ต้องรีบเลย ถ้าไม่มีป้ายหยุดนะแบบรีบเลยปุ๊บปุ๊บเข้ามาจอดแล้วแบบ รถมันหยุดเนี่ยมันจะใช้เวลาแป๊บหนึ่งเพราะว่าระหว่างที่รถวิ่งครับ มันจะไม่สามารถสัมผัสหน้าจอเปิดคอมได้หรือเปลี่ยนสถานะได้นะรถต้องจอด แต่มันจะจอดพักหนึ่งแล้วมันจะใช้เวลาแป๊บหนึ่งกว่าหน้าจอมันจะแบบเริ่มให้เราสัมผัสได้นะ คือแบบ ปริ่มมากครับวิ่งมาตอนแรกว่าจะจอดโน่นก่อนครึ่งชั่วโมงครับ แต่ว่ามันเป็นปั๊มเล็กๆเนาะ แล้วเราก็อยากอาบน้ำด้วยอ่ะเราก็เลยแบบเปิดดูปั๊มนี้แล้วแบบดูชั่วโมงขับแบบ ใกล้เคียงมากเลย คิดว่าเอาวะเหยียบวิ่งเหยียบมา120นะเส้นนี้ให้วิ่งได้113อ่ะก็วิ่งมา เพื่อที่จะมาจอดอาบน้ำนอนเนี่ยครับ โอ้โหแบบทุกโค้งเลยอ่ะคือแบบ แม่งต้องคำนวณแบบ สุดๆอ่ะ เมื่อกี้กะว่าดูเวลาเนี่ยเห็นหมดละ เวลาหมดละ เมื่อกี้กะว่าถ้าวิ่งมาถึงนะถ้าริมถนนตรงข้างหน้านั้นนะผมวิ่งมาจากเส้นนั้น กะว่าจะถึงทางเข้าปั๊มปุ๊บถ้าหมดปุ๊บน่าจะจอดแล้วกดหยุดชั่วโมงครับหยุดแล้วก็ค่อยๆคลานมา5 ไมล์ต่อชั่วโมงไม่ถึง5 ไมล์ต่อชั่วโมงเวลามันจะไม่นับ กะว่าจะคลานเข้ามาเลยเมื่อกี้แต่โอ้โหเลี้ยวเข้ามาแบบ สุดยอดแบบปั๊มแบบ เสียวจี๊ดๆเลยทุกคน <laughs> วิ่งมาเมื่อกี้ นั่งคุยกับน้องอีกคนนึงจะทันไม่ทันวะทันไม่ทันวะรีบเหยียบเนาะอยากจะอาบน้ำไม่ได้เนาะมัน คือมันเหนียวตัวน่ะทรายอ่ะเม็ดทรายทุกคนเป่าแล้วมันก็แบบเป็นละอองลงมาฟุ้งฟุ้งอ่ะเนาะ เราก็เลยแบบไม่ได้ถ้านอนต้องสระหัวข้างรถแต่คืออยากอาบน้ำด้วยเพราะว่าอากาศมันร้อนครับ อากาศมันร้อนก็เมื่อกี้ไปอาบน้ำอาบท่าแล้วแหละ เรียบร้อยจอดชิวๆครับพรุ่งนี้เช้าออกต่อผมมีโหลด ต้องลงไปรับครับเขาโหลดรอไว้แล้วเดี๋ยวหางนี้ไปวาง แล้วก็ เอาหางนี้วางเสร็จแล้วก็พ่วงเอาหางใหม่ครับมีงานแล้วแล้วก็เดี๋ยวขึ้นเหนือครับ928โลเหมือนเดิมครับผมมินนิโซตา คนก็เริ่มหาถอยที่จอดกันแล้วนะ แล้วเป็นทุ่งข้าวโพดครับ ปั๊มก็ยังไม่เต็มหรอก นี่เป็นเวลา 6:30 แล้ว ผมก็จอดย้อนศรชาวบ้านเขานะ เทคนิคนี้ก็จะช่วยในเรื่องเสียงนะครับ ข้างคันนี้เป็นตู้เย็นนี้เป็นตู้แห้งแต่เขาติดเครื่องนอนกันด้วย เราหัวย้อนมาทางนี้ ก็เสียงรถเขาแล้วก็เสียงตู้เย็นจะได้ไม่อยู่ข้างห้องนอนเราครับ มันก็จะเงียบลงในกรณีถ้าตอนดึก อากาศเย็นอย่างเงี้ยผมก็จะดับรถนะ แล้วก็อีกอย่างหันหน้าออกนี้ เราก็ไม่รบกวนเขาด้วยครับ หันสวนกันถ้าแบบทางนี้ก็ออกได้ทางนั้นก็ออกได้นะ ก็เลยหันหน้ามาทางนี้ดีกว่า เสียงก็จะเงียบหน่อย สบายหูทั้งเราทั้งเขาครับ ช่วงนี้อากาศร้อนคนก็ติดเครื่องกันหนาวคนก็ติดเครื่องนะ งานก็โอ้โหโยนมาแบบ แหมเข้าล็อกแบบดีมากอะชั่วโมงใช้แบบหมดทุกวันทุกวันทุกวันเลยครับ ชั่วโมงใช้หมดพรุ่งนี้มา9ชั่วโมง42นาที วันมะรืนต่อไปมา10ชั่วโมง38นาทีครับนั่นคือชั่วโมงที่ผมจะใช้ได้เพราะว่าผมไม่ได้จอด reset เลยตั้งแต่วิ่งงานมาที่2อาทิตย์หลังเนี่ยก็คือต้องกินชั่วโมงเก่าครับอาทิตย์ที่แล้ววิ่งเท่าไหร่อาทิตย์นี้ก็วิ่งได้เท่านี้ครับเพราะว่า limit อาทิตย์หนึ่งเขาให้ได้แค่70ชั่วโมงขับ70ชั่วโมงทำงานครับ ก็เพียงพอที่จะวิ่งได้อยู่ครับอย่าง 8-9 ชั่วโมงนี้ก็ได้อยู่ครับ900โลได้อยู่500ไมล์นี่ได้ครับ 800-900 โลเนี่ย น่าจะสบายๆอยู่ครับ พอหากินส่งโหลดได้ทุกวันนะ อย่างเมื่อเช้านะผมก็ยิงมาเมื่อคืนเมื่อวานไปรับทรายมา ชั่วโมงหมดก็เลยจอดนอน นอนเสร็จก็เช้ามาตื่นมาก็ยิงวิ่งยิงมาเลยครับประมาณ700-800 โล700กว่าโลประมาณนี้แหละมาส่งเสร็จแล้วก็วิ่งมาถึงเนี่ยให้ชั่วโมงขับจนหมดอ่ะวันต่อวันนะให้หมด แล้วก็เนี่ยครับมาจอดนอนรอชั่วโมงมาพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวไปต่ออีกเอาให้หมดพรุ่งนี้ครับ เรื่อยๆครับผมงานก็เนี่ย มีชั่วโมงก็เขาก็โยนมาอย่างนี้เรื่อยๆครับต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องตลอด โอเคครับผมอาบน้ำท่าเรียบร้อย นอนได้ละ เดี๋ยวทำอาหารกินเย็นนี้แล้วก็ชิวๆครับ เรื่อยๆนะ อาทิตย์นี้ก็ดองไว้ 4-5 งานแล้วครับแจ๋วละแป้ง2งาน เกลือ1งานแล้วก็ทราย1งานครับพรุ่งนี้ก็จะเป็นเกลืออีก ถ้านัด จบพรุ่งนี้ด้วยก็5งานครับยาวๆเลยนะ หลายพันโลอยู่ครับ